จากเทควันโดครับไปต่อการที่สมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยกันบ้างนะครับล่าสุดก็ได้พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ครับรับหน้าที่เป็นนายกสมาคมกีฬา แข่งเรือใบแห่งประเทศไทยคนใหม่ครับ สมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโดยมีผู้แทนการกีฬาแห่งประเทศไทยกรรมการบริหารสมาคมสโมสรสมาชิกรวมทั้งผู้แทนสมาคมไคบอร์ดและวิงสปอร์ตครับร่วมในการประชุมกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด คนนะครับที่ห้องบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิม วาระสำคัญนะครับคือการเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่นะครับแทนพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยนายกสมาคมที่ครบวาระการดำรงตำแหน่ง สี่ ปีนะครับและก็แจ้งความประสงค์ไม่เข้ารับเลือกตั้งในวาระต่อไป ซึ่งที่ประชุมครับได้เสนอชื่อพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือลงชิงตำแหน่งเพียงคนเดียวเท่านั้นครับจากนั้นครับสมาชิกสามัญและสโมสรสมาชิกที่มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งในห้องประชุมและออนไลน์นะครับก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับยกมือให้การสนับสนุนทำให้พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ได้รับเลือกนะครับให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมแข่งเรือใบคนใหม่นะครับเป็นลำดับที่ สิบแปด ของสมาคมครับ สำหรับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยนะครับได้รับการประเมินจากการกีฬาแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยคะแนนเฉลี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นปีที่ สาม ติดต่อกันครับดังนั้นนโยบายของนายกสมาคมคนใหม่นะครับจึงยังคงยึดมั่นพัฒนาสมาคมอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างนักกีฬาบุคลากรเรือใบให้มีมาตรฐานสู่สากลยกระดับการจัดการแข่งขันกับบริหารองค์กรที่โปร่งใสเป็นที่ยอมรับและเป็นศูนย์กลางของกีฬาเรือใบครับที่ทุกคนเข้าถึงได้นะครับนอกจากนี้ครับยังหวังที่จะยกระดับวงการกีฬาเรือใบไทยนะครับให้มีความพร้อมในการก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนะครับมุ่งสู่ความเป็นเลิศระดับโลกนะครับโดยการบริหารจัดการมาตรฐานระดับสากล นอกจากการเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่แล้วนะครับภายในงานยังมีการมอบเงินรางวัลให้กับนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยนะครับจากผลงานการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นะครับโดยทีมเรือใบไทยครับสามารถคว้ามาได้ ห้า เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงินและ สอง เหรียญทองแดงครับโดยเงินรางวัลพิเศษที่มอบให้นักกีฬาในครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากปตทสผรวมเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาทครับโดยแยกเป็นเงินรางวัลสำหรับนักกีฬาเหรียญทองจำนวน สิบเจ็ด เหรียญครับ เหรียญละ แปดหมื่น บาทนะครับ เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญครับ เหรียญละ ห้าหมื่น บาท และเหรียญทองแดงจำนวน สอง เหรียญ เหรียญละ สามหมื่น บาทครับ
อืม ค่ะก็เป็นการเติบโตต่อไปนะคะสำหรับเรื่องของเรือใบในประเทศไทยเราอย่างช่วงซีเกมที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนน่าจะตื่นตาตื่นใจนะคะโดยเฉพาะ โอ้ต้องเรียกว่าสมเด็จพระราชินีเองเนี่ยก็สามารถนำทัพ
ครับผม ครับ
คว้าเหรียญทองสำหรับการแข่งขันในซีเกมได้ด้วยนะคะ